เออ
ดีไหมดาว
นี่ถืออยู่ตลอดเลยนะ ยังกล้าอีกเหรอต้องไปดูดวงแล้วล่ะ ใส่ดวงไม่ค่อยดีนะคะเสียทรัพย์ไปเยอะทีเดียว
เออไม่แน่ไม่แน่
หลายคนเขาก็บอกแหมดวงไม่ค่อยดีกำลังใจอย่างนึงก็ไปดูดวงซะหน่อย แต่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไปดูกันแบบว่าเป็นความขำๆเรียกน้ำย่อยกัน
อ่า
แต่ยังไงก็ตาม ไม่ปล่อยกระเป๋าแน่นอนนะคะ ไปดูดวงกับหนุ่มหล่อค่ะ เบยองจุน2ที่ท่าพระจันทร์ค่ะ ดิฉันคงต้องไปดูดวงแล้วล่ะ แล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะเบยองจุนเมื่อวานเราชวนเขาไปตลาดพระนะคะ ที่ท่าพระจันทร์ก็เลยแวะเลยมาที่ตรอกหมอดูนะคะ พี่ปอนี่ก็ดูตอนแรกคิดว่าเป็นแม่หมอยิปซีนะคะเพราะใส่ชุดเช็ดเหมือน
ดูกลมกลืน
เพราะว่าตรอกหมอดูแห่งนี้นะคะ
มีทุกอย่าง
มีชื่อจริงๆเขาว่าเป็นแหล่งรวมหมอดูแบบทุกอย่างจริง
หลายแบบเนาะ
ๆนะคะ เราก็ไปกันนะคะ อยู่ที่ถนนท่าพระจันทร์นี่นะเขาบอกทำเลที่นี่ดีเพราะหมอดู
เหมือนแม่หมอจริงๆอ่ะพี่
เออ
ในก่อนจะมาตั้งร้านตัวเองก็ต้องดูดวงตัวเองก่อนว่าไปตั้งตรงไหนดีเขาบอกตั้งตรงนี้ทำเลมันดี
เทพธิดาพยากรณ์
อ่า
นะคะ ตั้งแต่ปี 2525 หมอดูมีประมาณ 4-5 คน
ค่ะ
ก็มารวมกันปรากฏว่าหลังๆ คนเริ่มมาเยอะก็บอกโอ้ทำเลตรงนี้มันดีจริง ๆก็เลยมารวมกันตอนนี้มีประมาณ
อืม
20 กว่าเจ้านะคะร้านแรกที่เราไปดูนี่คืออาจารย์บวรโหนนาฬิกาดิฉันงงมาก
ค่ะ โหนาฬิกา เขาดูยังไงอ่ะ
โหนนาฬิกาคืออะไรเขาบอกว่าวิธีการของเขานี่แปลกจริงๆ สมมติคุณจะเป็นไปนั่ง
อ่า
9:25 นาที
ค่ะ
คุณจะเป็นถามจะได้แต่งงานไหม 9:30 นาทีเขาก็จะเอา
ก็ดูตามเข็ม
เวลาที่คุณถามอะมาคำนวณเป็นคำตอบเข้าใจไหมคือเราถามคำถามไหนตรงเวลาไหนเขาจะมาตอบให้เรา
อ๋อ อืม อื
แม่น
ม
นะคะ
อยู่นะแม่นอยู่นะแม่น
โอ้แปลกดีเนาะ
ซึ่งคิมยองชอปหรือเบยองจุนสองก็ถามคำถามแรกเลยว่าเมื่อไหร่จะได้แต่งงาน
ด้วยนะ
อ๋อแล้วได้แต่งไหมได้แต่งไหม
ซึ่งพวกเราก็เสนอหน้า
เราก็บอกว่าวันนี้แหละแต่งกับเราก็ได้
เขาไม่ได้ถามพวกเขา
เขาก็เลยวิ่งไปอาเจียนหลังร้านนะคะ ก็คือเขาก็อยากจะรู้นะ คนเกาหลีก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ
นี่มีร้านทำฟันปลอม
ส่วนอันนี้พี่ปอก็เข้าไปผิดร้านคือร้านทำฟันปลอมก็มีแอบแทรกตัวอยู่ ซึ่งพี่ปอก็เข้าไปแล้วก็ต้องดึงออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนนี้ก็เป็นร้านหมอดูอีกร้านหนึ่งที่เราแวะเวียนเข้าไปก็คือร้านหมอดูจอยไพ่ยิปซี
ค่ะ อ๋อไพ่ยิปซีก็ได้
ลงนาราก็มีภาพมาโชว์อยู่หน้าร้านนี่นะคะ ก็ไปดูไพ่ยิปซีกันพี่ปอก็นำทีมเข้าไปนะคะ ก็
โอ้ยน่าสนุก
คือต้องบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืม
ไปดูแล้วก็ดูเพื่อความสบายใจ
อืม
ถ้าเกิดบอกว่าดีก็ดี ถ้าบอกว่าไม่ดีไหมแล้วก็ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ซะ
วันนั้นหมอดูทักอะไรมั่งปะ
หมอดูบอกว่าจะได้ลาภจะได้ทรัพย์อ่ะ
ได้ทรัพย์
หรอ
แล้วทำไมอ่ะ
แต่ปรากฏว่า
เสียทรัพย์อ่ะ
กระเป๋าฮะ นี่เสียตอนนี้นะแสดงว่าจะได้ลาภก้อนใหญ่
เออ
จริงเหรอ
จริง
จานใหญ่
เดี๋ยวก็
เดี๋ยว
หรือ
มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวตำรวจเขาตามจับได้เขาได้ทรัพย์คืน
ก่อนเดี๋ยวก็มา
ใช่นะคะ
เออ
ก็อย่างที่บอกค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะลองไปดูบรรยากาศสนุกๆนะคะ มีหมอดูหลากหลายแบบที่นี่นะคะ
พี่ตั้งใจฟังมากเลยอ่ะพี่ปอ
พี่ปอตั้งใจฟังมาก
ดูจริงๆเขาบอกว่าให้ดูแบบดูเล่นๆไว้ถ่ายภาพอะไรเงี้ยเราบอกว่าไม่เป็นไรดูจริงเลยก็แล้วกันดูจริงไปเลยเถอะไหนๆไปแล้ว
นะคะท่าพระจันทร์ค่ะเขาเรียกว่าเป็นตรอกหมอดูตรงนั้นนะคะ บนถนนพระจันทร์ใครสนใจจะไปดูก็อย่างที่บอกนะคะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับการดูหมอนะคะ ดูเพื่อเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งสนุกสนุกไปเดินเที่ยวแล้วก็ไปแวะไปอุดหนุนหมอดูเขาได้นะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับตรอกหมอดูค่ะ ดูดวงให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะหมอดูทายเอาไว้
อุ้ย
ฉันก็
วาง
เสียงเยอะนะเนี่ย
ตกใจไม่อยู่ด้วย หมอดูทายเอาไว้บอกว่าจะมีลาภปากน้อง
หรอ
จะเสียทรัพย์ไปแต่ว่าจะได้ลาภปากวันนี้จะได้กินของดีจากจังหวัดตรังจ้ะ
ว้า
ของดีจากจังหวัดตรังก็คือหมูย่างเมืองตรังนั่นเองนะคะวันนี้
เขาดูแม่นเนาะ